วันนี้ไปไหนครับ
ไปวัดนาริตะจ้า
นะจ๊ะ แล้วกลับยังช้า
กลับวันนี้ละจ้า
สมควรกลับได้แล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ ได้ของเล่นมาหนึ่งชิ้น สุดยอดปิ้มปริม <laughs> ดูห้องกัน <laughs> บรรยากาศยามเช้า เมืองนาริตะเซนซีนะครับ
เมืองไทยไม่เอารถแบบนี้ไปขายแล้ว
นะ
สวยดีอ่ะ
มันไอ้นี่ด้วยอะ เล็กๆด้วย
ทางลัด
อืม
ทำให้จำกัดความเร็วไปเลย
เออ
อืม
เอาอะไรจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ย เนี่ยมันเป็นชื่อรายการอาหารหมดเลย
เอาหยอดเหรียญเลย
หยอดเหรียญ มีหยอดแบงค์
แปลก่อน
อันนี้ number one record
สามร้อย
โอเคนะ
ไม่ดูหรอ
โอเค
แปลไม่ออกจ้า
อะไรสิบโมง
หึ
ถึง
เปิดสิบโมง
ใช่ป่ะ
เนี่ยเปิดสิบโมง แต่เขาก็น่าจะขายอยู่มั้ง
เออ
อันนี้น่าจะตามหมายเลขเนี่ยแหละ
เออ
เอาตามหมายเลขเลย แปลไม่ออก น่าจะเป็นมันน่าจะมี
อืม
インファームによる設備で店内栽培を実施しています。明るいガラスケースの中で栽培されている葉物野菜を香りを楽しんだり、
อ้าวใครมีอีกวะ
みずみずしさに満足げな面持ちでカゴに入れたりするお客たち。家族連れのお客さんたちは子供たちもその工程を楽しんでいます。
ขาดประมาณหนึ่งพัน
増えているそうで、
ข้างล่าง
ケーエフシーでもこのシステムを導入した店舗を年内に
ทำไมมันไอ้นี่เรื่อย
増やす予定です。
ๆทำไมเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
栽培機を開発したインファームでもコペンハーゲンやロンドンのスーパーに納品
ๆอ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขาดอีกไอ้นี่สี่ร้อย ขาดอีกสามร้อย
出てきているそうです。
อืม
ひゃくパーセントローカルをスローガンとしているインファームですが、現在はさんじゅっしゅるいの葉物野菜やハーブなどを提供しているそうで、天候に左右されず、場所も土地もいらずに育てられるということ。
โอเคกด กดแล้วนะจ๊ะ กดอ่ะกดเอง
またこのシステムなら、どんな場所でも新鮮な葉物野菜を提供できるということで、
กว่าจะได้กิน
<laughs>
注目が集まっているようです。
กว่าจะได้กินก็ว่า
เอาของดิวไป
ตัวรถไฟ
อ่ะไม่ได้
อ่า
ได้
อืม
今日はアメリカで注目が集まる
ฝากมาเอาไปวางรองเท้าเหรอ
京都の絞り染めの
มันเขียนว่าซอย
อื มอร่อยไหมคะ
ซอยซอส
สุดยอด
ใช่ไหม
ราเมงกดตู้
ซอสถั่วเหลือง
ไม่กดตู้
เหลืองอ๋อ
第一東京弁護士会所属ベリーベスト弁護士法人より ビー 型肝炎の給付金に関するお知らせです。ご存知ですか？集団予防接種
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้ว
แก้วใหญ่อะอันนี้ถ้วยใหญ่ โอ้
โอ้
จะกินหมดไหมฮะ
ไอ้ดูมันเห็น
โอ้มันมีผักข้างหน้า
อ๋อ โผล่อยู่ข้างบน
เขาแค่โปะผักไว้เฉย
กินผักเยอะ
ครับ
ๆไม่รู้อ่ะ พันสี่
อันสิแพงสุดเลยนี่
อืมอร่อย
เป็นไง กิมจิป่ะ
อร่อยอร่อยไม่ใช่กิมจิ
เป็นไงบ้างครับต้น ขอ texture แบบคนญี่ปุ่นทีนึงครับ
บอลทัดไป บอลทำได้อยู่แล้วหน้าเหมือนคนญี่ปุ่นอยู่
เออ อืม
แต่ก็ไม่ให้ผ่านด่าน
สุดยอด
โอ้โหสู้ไว้สู้สู้
โอเคโอเค
โอ้ยไม่ต้องหน้าสั่นด้วย
เอาเอาเอาไหมครับ สู้ไหมครับ
ไม่ไหวร้อน
โอเค อันนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรครับ อืมโอ้ เฮ้ยที่อะไรกัน อ๋อร้านเมื่อกี้เหรอ
โอ้โหปลาไหล
ใช่
สดๆเลยลองชิมดิ
โอ้สด
กลาง
เรียบร้อย ยับ อันนี้อยู่ที่ไหนครับ
วัด วัด
วัด วัด พระแก้วมรกต <laughs> วัดอังคุคุจิ
วัดอะ
ไม่ใช่ <laughs> วัดนาริตะเออ ถ่ายรูปปะ
แน่
วันนี้วันอะไรอ่ะคนเยอะจังวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
เออ ทำไมคนเยอะจัง อ๋อแต่มีแต่คนสูงอายุอะ
อันนี้น่าจะน้อยแล้วมั้งถ้าวันไอ้นี่อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้
อืม
เสาร์อาทิตย์อ่ะ อืม
มีแต่พวกสว
สูงวัยไม่ต้องทำงานอยู่แล้วไง ไป
เนี่ยอ้วนเขามีเครื่องรางอะ เครื่องราง ไม่ใช่เครื่องรางว่าการงงการงาน
อยากได้ไปเช่าที่บ้านพี่ก็ได้
เฮ้ย ตักน้ำกินล้างมือ อืม ให้ก่อนเข้าวัด อ่าๆครับ ถ่ายทำเอ็มวี
เต็มเลย ตกลาง
ซ้ายขวาแล้วก็เข้าปาก <laughs> เขาเรียกว่าวัดอะไรครับ
ฮะ
เขาเรียกว่าวัดอะไรครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
ไม่รู้จัก
ไหน อันนั้นของจริงหรือเปล่า ของปลอมที่ตรงฐานนู้นเขานะ
น้ำนี้หรือเปล่าวะที่เรากินกันเมื่อกี้
ของปลอมอะมั้ง
ฮะ
น้ำนี้หรือเปล่าที่เรากินกันเมื่อกี้
น่าจะใช่ อันนี้ที่สูงลงสู่ที่ต่ำไง
ไม่ได้กินน่ะ
อ่าขอพรจะได้มาใหม่ อืม ปัดเป่าสิ่งเลวร้ายออกไป <laughs> เยอะนะ ปัดเยอะๆนะเราอะ <laughs> เออ
มันต้องเยอะหน่อย เฮ้ย
เอาปะบอลไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยเขามีท่าด้วยนะมอม
ฮะ
เขามีท่าแบบนี้
นี่ไงเขาไปฟักมาฟักมาไง
ใช่แล้วเขาก็ปัดซ้ายปัดขวา
แล้วเราไปฟักมาอ่ะ
พอแล้วเขาทำแล้ว
อ้าวปะบอลน่ะ เดี๋ยวปะบอลหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรียญอันไหน
เทนเทนอย่าเพิ่ง
เอาเดี๋ยว ยังเหรอ
<laughs> มาแล้ว <laughs> ทำไมนะไปทำอะไรนะ
แสบ
หม่อม
แสบตา
ตาความ
หม่อม
เลยอ่ะ
แสบตา
หม่อมต้องดูหน้าแต่ละคนที่จะออกมานี่สำคัญ
หายใจไม่ออกไง
เออ
บางคนนี่ออก
<laughs> คนแก่คนเดียว
อันนี้ชื่อวัดอะไรครับ
วัดเลยนะ
อ้าววัดอะไรนะ
ไม่รู้
เออไม่รู้อ่ะชื่อวัดเลยนะ
อ่ะ วัดไอ้นี่พระศรีสันเพชร
พระเจ้าอ๋อได้
เอาถามจริง
นึกว่านึกว่าวัดแจ้ง
ฮะ จริง
เอาวัดพระศรีสันเพชรเหรอ
เออใช่
ชื่อไทยเหรอ
ชื่อชัย ชื่อ
จริงเหรอ
ไม่ใช่หรอกมโน
เชื่อปะเนี่ย
ไม่เชื่อ
เออ งั้นงั้นเมื่อคืนเราไปเที่ยวเราก็ไม่ได้เที่ยวอยู่ อาร์ ซี เอ แล้วหมา
ไหนจมูกเองติดขี้มูกหรือติดอะไรอ่ะ
วัดนาริตะซังนะครับ
โอ้รองพื้น
อ๋อ
ご参詣の皆様、本日はようこそお参りくださいました。ただいまより大本堂におきまして、皆様のお願い事の成就をお祈り申し上げます。
เขาใส่ เขาใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าไม้เล็กเอี้ยะ
新春特別大祈祷会がご
อันนี้นิกายอะไรครับ
นิกายชีอะ
どうぞ大本堂にご自由
จริงปะ
นึกอะไรได้ก็บอกไปก่อน
成田山ではお願い事は
ยิว
おごまでお祈りいたしております。
อืมกลับแล้วล่ะจ๊ะ ยิ้ม เจ อาร์ นาริตะนะครับ ย่านนี้ก็ ถ้าก่อนจะขึ้นเครื่องก็น่ามาอยู่เหมือนกันนะ มีร้านเปิดยี่สิบสี่เพียบ ไหวปะเจ๊ เป่าตรงไง แอปเป่าตังไง ใช้แอปเป่าตังป่ะ <laughs> กด English
English for you
โอเค แล้วก็ ticket
เอ๊ะ
อืม
นี่คืออะไรครับ
ดูสาย
สายอะไร สายไหนอ่ะ
อ่า สองร้อย เห็นไหม
สายเขียว
สองร้อย สนามบินน่ะ เห็นไหม เห็นคำว่าสนามบินไหม
อ่า
สองสาม แล้วก็ไอเนี่ย สนามบินหนึ่ง มันสองร้อยบาท สองร้อย กดจำนวนคนก่อน สามคนก่อน อ่า หกร้อยอะ โอเค ใส่
ตรงไหนตรงนี้
ตรงนั้นแหละครับ ใส่เงินไป โอเค ได้เงินทอน ได้ตั๋ว โอเค เดี๋ยวซื้ออีกสองคน <coughs> ซื้ออีกสองคน กดเหมือนเดิม อังกฤษ ticket นั่นแหละ สองร้อย สองคน โอเค ใส่เหรียญ
ไปตรงไหน
เนี่ย เหรียญใส่ตรงนี้ โอเค พอดีเป๊ะ
มาแล้วนะ
Thank you.
จบทริปนักเลงวันออฟเลยครับ เป็นไงบ้าง วิ่ง
ร้อน
วิ่งขึ้นเครื่อง
อืมเครื่องสนุกเลยค่ะมันต้องวิ่งบ้างอะไรบ้าง
อืม เป็นไงครับ จบทริปนักเลงวันออฟ
<laughs> หอบเลยค่ะ
โอเค
หมาหอบแดก
อืม เป็นไงครับเสื้อลายใส่เต็มยศเลย อืม
วิ่งไม่คิดชีวิต
อืม อืม โอเค กลับบ้าน